คณะ ดร.ธนพล พิธีเปิดอาคารที่ทำการสภาทนายความภาค 7 และจังหวัดนครปฐม จัดขึ้นเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2567 เวลา 10:30 น.โดยดร.ธนพล คงเจี้ยง ว่าที่ผู้สมัครนายกสภาทนายความวาระปี 2568 ได้เข้าร่วมพิธีเปิดอย่างเป็นทางการณ จังหวัดนครปฐม งานนี้มีผู้นำในวงการทนายความเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง อาทิ นายอรรถพร อัมพวา นายยอดมิ่ง แสนพิริยะ และอดีตกรรมการบริหารสภาทนายความภาค 7 รวมถึงประธานสภาทนายความจากจังหวัดใกล้เคียง เช่น สมุทรสาคร ราชบุรี และสุพรรณบุรี บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความภาคภูมิใจของทนายความในพื้นที่ โดยกิจกรรมในพิธีเปิดครั้งนี้สะท้อนถึงความพร้อมและความร่วมมือของสภาทนายความในภูมิภาคในการพัฒนาการให้บริการแก่ประชาชนในอนาคต คณะ ดร.ธนพล